แต่ว่าสัตว์ที่เราใช้ลาเด็กเดียวนี่เช่นม้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ จะต้องผ่านการฝึก ไม่ใช่ว่าการเราเลี้ยงเลี้ยงเวลาเราไปป้าหรือกับป้ามันให้ไปจิกเขาไม่ใช่มันนะคือจะต้องมีการฝึก อ่าเนาะ มานั่นอ่าเนาะ สถาน atas enam คน มีอยู่บนหกพวกแต่ แตกต่างกันเลยเรื่องขัดแย้งกันเนี่ยแต่ว่าเห็นลงความเห็นไม่เหมือนกันนั้นมีหกพวก อ่าเนาะ ในร้อยม้าที่ไปกัดในสัตว์นั้นนั่นเดียวนี่จะกัดเก่งกัดควายกัดกวางกัดควานอะไรแต่แหละ ถ้าในตรงนั้นนั้นมีการขัดแย้งกันถึงหกคนหกพวก Pertama พวกที่หนึ่งว่า Najis yang tidak maafin najis ที่ว่าไม่มาภาย รอยมาเนี่ย ที่มาคบมันอ่าเป็นnajisที่ไม่ไม่มาภาย ขนาด วาญิบ dibasuh akan wajib จะต้องล้างในรอยมาคบนั้น วาญิบต้องล้าง dengan air tanah ด้วยน้ำดิน อ่าล้างน้ำดิน อันนี้คนที่หนึ่งว่า คำพูดที่หนึ่งว่ามันนะพวกที่หนึ่งว่า รอยมาครบคือจะต้องล้างด้วยน้ำดินวาญิบ อ่าเป็นnajisมันว่าเป็นnajisก็ไม่มาบ เลยวาญิบต้องล้างด้วยน้ำดิน อ่าเนาะ น้ำดินเดี๋ยวนี้หนึ่งในหกเลยหนึ่งในเจ็ด อ่าหนึ่งในเจ็ด อันนี้พวกที่หนึ่งกระดูกพวกที่สองมันว่า Memado dengan membasuh akan dia มันพอเพียงแค่เพียงเรานั้นล้างแค่เพียงที่เดียว นี่ผมนึกว่า แค่เพียงที่เดียว dengan air ด้วยน้ำก็ เอาน้ำไปร้อนเลยกับพันจบทีเดียว นี่ผมนึกว่า อ่าเนาะอย่างเดียวนี่คือวาญิบ ต้องล้างด้วยน้ำดิน พวกอะไรเนาะอ่าเนาะ เป็นnajisเดียวก็ไม่มาไม่มันว่ากาดีก็พวกที่สามว่าวาญิบ อ่า diiriskan diiris kerat akan dia wajib เราจะต้อง diiris iris นี่ว่าเราเฉียด อ่าเฉียด กระนี่ตัด เฉียดหรือว่าตัด อ่า akan dia akan อ่า akan นั่นแหละbekas รอยมัน อ่ารอยจะว่ามากเข้าไปเดียวนี่ ถ้าว่าจะต้องตัดออกในช่วงนั้นช่วงที่รอยมาคอดน่ะ อ่าเนาะ มันว่านี่พวกนั้น Hingga habis bekas จนกระทั่งว่าหมดรอยนะ ตัดออกเฉียดออก Yang mengano akan dia oleh giginya ซึ่งจะไปโทกเคี้ยวเข้ามา รอยนั้นจะต้องตัดออกเม็ดบอกนึกว่า อ่าจะต้องตัดออกเม็ด อ่าเนาะอันพวกที่สาม Keempat พวกที่สี่ Dimaaf daripadanya. อ่าเนาะ เขามาอัพให้ว่ะพวกแต่เรียกว่าเขามาอัพให้ร้อยมานั่น อ่าเนาะ Tiada wajib membasuhkan dia ไม่วาญิบต้องล้างว่ะที่ร้อยมานั้น พวกที่พวกนึงว่า อ่าเนาะ รอยเจมาเขามันไม่หยิบต้องล้างเลย อันนี้พวกที่เซ่ เขามาไม่ว่ะ Kalimo พวกที่ห้ามันว่า Bekasnya รอยมันเนี่ย Kerana zahir dalil เพราะว่ามี zahir ตามความเข้าใจง่ายๆของกุรอาน Zahir กุรอานหมายถึงว่า คือไม่ต้องเอาให้ลึกซึ้งกว่านั้นแหละแค่เพียงความหมายตื้นๆ zahir daripada permainan Quran daripada Quran จากกุรอาน Firman Allah Taala Allah Allah Taala ได้กล่าวไว้ว่า Fakulu mimma amsakna alaihi alaikum กันว่าว่าวันนี้กุรอาน Kulu mimma amsakna alaikum เนี่ยนี่ คือความหมายว่า อัลลอฮฺตะอาลา menyuruh ya ya Allah Allah Taala ได้ใช้ อ่า อัลลอฮฺตะอาลาได้ใช้ akan kita ใช้เรา Dengan memakan akan dengan memakan Tuhan ใช้เรากิน Kulu นั่น memakan Tuhan ใช้เรากิน akan barang yang dibunuh oleh anjing pemburu itu. Akan barang akan สัตว์ Barang ni คือสัตว์ เนาะสัตว์ไหนล่ะ yang dibunuh oleh anjing buru ซึ่งแต่ว่ามาแต่เราใจลาเด่นมันฆ่า อ่าเนาะ Tuhan ใช้กิน อ่าว่าวันนี้กุรอานตามความสวยของกุรอานน่ะ เนาะ Akan binatang yang halal akan ให้กินได้กับสัตว์ที่ว่าฮาลาล อ่า อ่าสัตว์ที่ฮาลาลนั่น อ่าฮาลาลกินเดียวนี่ Dengan tiada menyuruh ia ya Allah dua jiwa telah ไม่ได้ใช้ Akan kita cai hai roh ni membasuh dengan membasuh akan bekas giginya. คืออะไรไม่ใช่เราล้างรอยของ อ่ารอยของเคี้ยวมานะ อาจารย์ไม่ได้ใช้ที่ใช้เรากินเนาะ <coughs> อ่าเนาะ อ่านั่นนั่นพวกที่หก เอ้พวกที่ห้า อ่าเนาะ อะไรเรากินเราจะใช้เรากิน กูรู้มิมมาอัมสังนาอะไรกุม Tuan nakกินแล้วมึง อ่า Tuan ใจเรากินจากสิ่งที่ว่ามาน่ะไปคบเดี๋ยว อ่าสัตว์อันนั้นเดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นเกงเป็นลาเป็น จงอะไรก็แล้วแต่นะอ่าเนาะ ของป่านั้นของเถื่อนนั้นแต่สัตว์นั้นเป็นสัตว์ที่ว่าฮาลาลซึ่งเป็นสัตว์ที่ว่าเราสามารถที่จะกินได้ อ่าไม่ใช่ว่าสัตว์ที่ กินไม่ได้ไม่ใช่หมูเถื่อนหมดเลยอ่ะอย่าไปทำกันเลยเนาะอ่าหมูรังหมดเลยเนี่ย สัตว์ที่ฮาลาลกินได้ อ่าไม่ต้องล้างตัวใจกิน กาอาน้ำเทหก พวกเทหกอ่านะมา Jika mengena luka itu ถ้าหากว่ามันไปโทกและความบาดเดี๋ยวก็บาดแต่ว่ารอยมันคบมันมันบาดนั้นไปโทกอะไรล่ะ ปาดออุรัตไปโทกเส้นเอ็น ไปโทกเอ็น เส้นเลือดมันนั่นแหละอ่าเนาะ มาก็ฮารามดีมาการอาการเดียวฮารามกิน นี่พวกที่หกว่า ฮารามกินแต่ว่าคบไปโทกเส้นเลือดนั่น Kerana berjalan darah itu เพราะว่าเลือดนั้นมันมันเดินเดินว่ามันเลย เลือดนั้น กาปาดอสกาเลียนบาดันกับตัวทางร่างกาย เลือดนั้นเมื่อเราเมื่อมันไปคบถูกเส้นเอ็นปั๊บ ถูกเส้นเลือดนั้นเลือดนั้นจะพาวิ่งไปทั่วทางร่างกายเลยฮารามกิน อ่าพวกนี้ว่าพวกยกนี่ว่า อ่า หมดอันนั้นเลยหกพวก Kerana dan yang muktamad itu kena tampun muktamad tampun dikemcap. Ah, tak macam mana? Kun yang pertama ในคำพูดที่หนึ่ง คำพูดที่หนึ่งเด่นนี่แหละ ในคำพูดที่หนึ่งล่ะ อ่าเนาะ มันว่านายิตที่ว่าเป็นไม่มาเขาไม่มาอภัย มีคำพูดของของคนที่หนึ่งคำพูดที่หนึ่ง เป็นรอยมาเด็กเดียวนี่เป็นนายิตที่ว่าเขาไม่มาอภัย และก็ว่ายิบจะต้องล้างด้วยน้ำดิน อ่านั่นตามพูดถึงอ่าเมื่อล้างน้ำดินแล้วกินได้ร้อยร้อยนั้นก็ไม่ได้เลยเมื่อเราล้างด้วยน้ำดินแล้ว อ่าเนาะ พูดถึง หมด Dan ber, bermula membunuh oleh anjing atau harimau harimau upamanya. ยิงอันนี้สำหรับสัตว์เดี๋ยวมันไปฆ่าแหละ มันไปคบแหละ oleh anjing หมา อ่า atau harimau หรือเสือ คบ upamanya เปรียบเสมือนอย่างกับวันนั้นอ่าเนาะ yang dia yang dibuat akan dia akan anjing atau harimau dia ni ซึ่งมันได้กระทำแหละ เออมาล่าสัตว์หรือว่าเสืออะไรเดียวนี่ Pemburuan pemburu akan binatang itu ไม่ว่าจะเป็นเสือหรือสัตว์ซึ่งที่เรามาใช้ทำการล่าสัตว์เรียกเสือไว้ล่าสัตว์ หรือว่าเลี้ยงม้าไว้ล่าสัตว์ อ่าเนาะ Iaitu nah sembelihan นั่นแหละคือการแสลเลยบนคาน มาไปฆ่านั้นหรือว่าเสือไปฆ่าเด็กเดียวนี่นั่นแหละคือการแสลเลย อ่าแต่ว่าเขาตายกันเราได้มันวะ อ่า เสือหรือม้ามันวะ แต่ใน บางบางหนังสือมันวะ นก ใช่ล่าสัตว์ นกนี่สุดยอดอ่า ส่วนมากเขาจะในอารมณ์ประเทศซาอุดีเขาจะใช้นก หรือว่าม้านี่แหละอ่าเสือพอกระจายเนาะเดี๋ยวมันจะครบยาว อ่าแต่ว่ามาจากความผ่านการฝึกฝนเลย อ่าคือม้าเด็กเดี๋ยวใจลาสัตว์นั้นคือมันพยายามว่าเราต้องพูดว่าให้มันไปคบสัตว์นั้นหญ้าเจ้าไก่ยำจนว่าเอามากินร่างไอ้นั้นไม่ได้ อ่าคือมันเขาไปตั้งดอกเขาไปไปไม่ได้ดอก อ่าหลังจากนั้นมันก็บอกเจ้าของ อ่าเจ้าของพอเห็นเก่งปั๊บหรือว่าเห็นล่าเห็นอะไรก็เลยแต่ ปล่อยมาเลย ไปอีก มานะมันถึงเขาปั๊บเขาใหญ่ไปได้ดอกแต่แหละมันก็เขาปั๊บพอไปไม่ได้แล้วเขาพอเขาปั๊บเจ้าของจะรู้ว่าอ๋ออยู่ตรงนั้นบุดจำไว้ อ่าเมื่อยังนอกส่วนมากนอก ก็จ่ายนอกคนนอกอะไรไม่รู้เรียกก็นอกแล้ว น้ำผ้าพื้นไปแล้วเรียบร้อยนอกแขวนกอปากพื้นนะ เดี๋ยวใส่แว่นตาเรียบร้อยมันหรอก คือมัน เห็นคนเวลามันจ่อ ปั๊บพอเห็นนกปั๊บนกเลยพอเห็นลาสัตว์ปั๊บมันก็ ร้อยนกให้ยิกเลย เนี่ยนกเด็กก็ฝึกเนี่ย อ่าสมัยมันละตะแกว่ามาพนัน นกนั้นจะพอเห็นนั้นมันตีจิกไปเลยไปถึงกอหัว กอหัวเลยมาเจาะตาดิ อ่าเจาะตาตรงข้างพอเจาะตามันไปไม่ได้ปั๊บไปไม่ได้ปั๊บพอว่าไปไม่ได้ปั๊บมันจะบินขึ้นสูง ให้เจ้ามันเห็น ว่ามาหายกูตรงนั้นจามไปไปเลย หานั่นจัดก็ฝึกถึงกันนั่นแต่ว่าจะจัดการได้ แต่ว่ามากก็คือเขาไปตังดอกไม่ใช่เขาไปตาย เขาใหญ่ไม่ได้เดี๋ยวอ่าเนาะอ่านั่นแหละนั่นก็เรียกสัตว์ที่เราใจล่าสัตว์ไม่ใจไปแล่อะไรแล้วมันกินได้แล้วสิ่งนึงเราเบื่อกันแล้วเนาะอ่าประมาณนั้นนะอ่านั้นมันคบตายเด็กเดียวนี่ไอ้นั่นแหละสำเร็จเลยการเฉือดของเราเลย Apa dua cara ในหลักศาสนาได้มันคบตายเราก็กินได้แต่สัตว์ที่เราฝึกใจล่าสัตว์นั่นอ่าฮาลาลที่มากันakan halal เรากินสัตว์นั่นนะ Jika dapat akan ถ้าหากว่าเราไปพบสัตว์อย่างนี้ sudah mati มันตายซะเลยหาเอามากินได้อ่า sudah mati ตายซะเลย Atau harakat masbuk เรียกไปเล่นนะยนในฮารักัตมัสบุกยนในคิดอยู่ว่ากี่ตายเงียบเงียบน้อยๆยนเป็นจริงๆเลยอ่าฮะกินได้คนแต่แดกอะไรนั่นแล่แล้วไหมแล่สัตว์กลางกินวัวให้มันกินเอาเป็นอยู่เลยแล้วมันกินมันกินพวกหรอกกินจากแต่สูงมาแต่ต่ำดอกเป็นอยู่เลยว่ะเป็นอยู่ต่ำอะไรนะหากระได้ Dan jika kita dapat akan dia akan binatang orang ไปท่านสัตว์อันนั้นสัตว์อยู่มาครบหรือว่านกจออะไรอย่างนี้ Tiada mati ไม่ตายที่อ่า atau harakat mustaqirah โยใน harakat mustaqirah คือหมายถึงว่าเอามาเลี้ยงได้เลยไม่อันน่ะเนาะเอามาเลี้ยงได้เลยแค่เพียงพิการเนาะไปไม่ได้ดอกอ่าหมายถึงว่าเป็นกำลังดีเลยแค่เพียงตีนหักหรือว่าอ่าเปกหักอะไรแบบนี้เราตามนอกนั่นอ่าเนาะเป็นดีเป็นกระรังอยู่ฮะถ้าว่าเราไปพบเช่นนั้นของถึงกระรังขนาดนั้นที่กล่าวแข็งแรงอย่างนั้นมาก็วาญิบที่มันแลกกันวาญิบเราจะต้องเชื่อถ้าของเป็นดีเดียวนั้นถ้าของว่าไม่เป็นนี่ก็ตายก็ไม่ได้อ่าหรือว่าหายใจหายใจปลาเลยบ่ไอ้นั้นหายนั้นก็ได้กินได้แต่ถ้าว่าเป็นสมบูรณ์แบบอยู่นั้นแค่เพียงไปไม่ได้ดอกหานั้นวาญิบต้องแลกอ่าต้องเชื่อด้วยเดี๋ยวอ่ะหาละกลมอยู่บนแล้วเนาะแต่ว่าของโพนั้นอ่าลูกลิกเกยเออลูกคอยมันนั่นหาอยู่บนอย่าอยู่ตาต่ำอ่าให้จิตเฉียงกับบนตาติดตาต่ำมันต่ำตากินไม่ได้อ่ะอ่ากินไม่ได้ตอนแรกว่าก็บ้านเอามาได้โค้งนะต้องรู้ตอนขึ้นขึ้นหลักไม่บอกลาผู้เฉียดเนี่ยเนาะได้โค้งหมดกลางมืนอ่าเนาะ Dan sunat mengucap Bismillahirrahmanirrahim และการสุนัตให้เรากล่าวบิสมิลลาห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม Pada waktu menyuruh akan anjing memburu itu ในช่วง ที่เราปล่อยหมาไป พอเห็นสัตว์ปั๊บเราปล่อยหมาไปสุนัขให้เราว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมปล่อยไปเลย นั่นคือนี่เราสุนัขสุนัขให้ว่ากล่าวนั่นเพราะว่าถ้าไปตายเนี่ย เมื่อเราเละเลยพอจะรอมันย่อมให้เรากินเลย ส่วนในการบิสมิลลาห์ อ่าเนาะ Sabti sunat membaca akan dia pada sembelih. Semenjakเราสุนัตให้เรากล่าวบิสมิลลาห์กันแล้วเวลาเราเฉียดสัตว์เฉียดเฉียดไก่เฉียดเป็ดเฉียดแพะเฉียดอะไรเลย สุนัตให้ว่าบิสมิลลาห์นะไม่ใช่วาญิบ สุนัต แต่ก็ไม่ว่าก็ได้ คำว่าสุนัตเนี่ย มายุซาบุอาลาฟิอลีวะลายูอากบุอาลาตัรกิ นั่นมโนสุนัต มายุซาบุอาลาฟิอลีเขาจะให้บุญมันผู้กระทำมันผู้ที่ว่ากล่าวหากให้บุญ วะลายูอากบุอาลาฟิอลีและเขาจะไม่ลงโทษบนคนที่ว่าลาไม่ว่า ได้ นั่นสุนัต อ่าถ้าวาญิบห้าไม่ได้ อ่าเนาะ ถ้าก็วาญิบห้า วาญิบได้ทั้งเพื่อ ว่าก็ได้ไม่ว่าก็ได้ ไงถ้าว่าก็ได้บุญถ้าไม่ว่าได้บ้าไม่ว่า ได้ทั้งเบิด อ่าเนาะ อ่า ไม่อยากกับบิสมิลลาห์ในวัดยาเลย ว่าก็ได้ไม่ว่าก็ว่าก็ได้ ฟังฟังอะไรลงเบา ไม่ว่าก็ได้ไม่ว่าก็ได้เนาะ ถ้าหวานได้บุญถ้าไม่ว่าได้บาปเพราะนั้น ไม่ว่า อ่า ถ้าสุนัขให้กล่าวบิสมิลลาห์กันเราปล่อยม้าไปเราปล่อยนกไป เราปล่อยเชื้อไปแต่เราเรียก ใช่สำหรับลาสัตว์นะ อ่า ถ้าสุนัขให้เรากล่าวบิสมิลลาห์ เดี๋ยวนี้ปลาเดิมมันเละ ในช่วงเราสะเละ เราเฉือดนะจะข้อมันนะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเราก็เลย สุนัตให้กล่าวบิสมิลลาห์ Tiada wajib pada mazhab kita Syafi'i, ไม่วาญิบในmazhabของเรา Syafi'i นี่ ให้กล่าวบิสมิลลาห์นั่น เออในmazhab Syafi'i เรานี่ไม่วาญิบ Dan wajib pada mazhab Hanafi และว่าวาญิบในmazhab Hanafi Hanafi ไม่ได้วาญิบต้องว่ากล่าวบิสมิลลาห์นี่เวลาเขียนสั้นนั้น ฮานาฟี อ่าเนาะ Dan wajib pada Fatihah. และก็วาญิบจะต้องกล่าวในฟาติฮะห์ Di dalam semayang pada Syafi'i ใน semayang ในmazhab Syafi'i อันบิสมิลลาห์วาญิบ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอันฮัม ว่าฟาติฮะห์ก็ว่าบิสมิลลาห์ก็อ่านฟาติฮะห์วาญิบในmazhab Syafi'i ในmazhab Syafi'i เรา Dan tiada wajib pada mazhab yang tiga, แต่ว่าmazhab ต่างสามไม่วาญิบ ลาเลยเหมือนกันเลย ฮานาฟีมามาลิกีฮาบาลีพวกนั้นไม่ต้องวาญิบอ่านฟาติฮะห์บิสมิลลาห์นั่นนี่คืออันทำตั้งบอล อ่าเนาะ ตั้งบอล อันบอลไม่วาญิบหรือบนมั้ยพวกนั้น ถึงเราบิสมิลลาห์อายัดหนึ่งจากฟาติฮะห์ อ่าแต่ว่าวาญิบตรงนั้นนั่น อ่าบอกมา ไม่คิด เลยนั้นมันว่า ไม่วาญิบอ่ะ อ่าแต่มาตราวาญิบนั้น อ่าอันอันบิสมิลลาห์นั้นในในฟาติฮะห์นั้น แต่ฮานาฟีฮาบาลีมาลิกีพวกนั้นไม่วาญิบ นี่อะไรมัน อันนั้นเวลาไปมักกะอาจจะได้ยินแหละคนที่เคยไปนะ แต่มันไม่ใครบิสมิลลาห์ แต่บางมัซฮับ บางคนอิหมัมที่เขาเก่งเขาจะรักษาทุกมัซฮับสมัยมันเนี่ยฮารอม เขารักษาทุกมัซฮับคือมันจะอ่านแต่อ่านเบา อ่าน อ่านเบาพอบิสมิลลาห์เอ่ออ่านทำมันแข็งเลยเลยแต่มันจะอ่านเบาที่นี้มันรักษาเซมัซฮับ เพราะคนมันยังในนั้นมันรู้มันคิดตั้งใจมัซฮับ ยันแต่ยฮารอมอ่ะ อ่าเนาะ อันนี้แหละ คือมันมันมันโทรผู้หญิงก็ใจตกไม่ไปตายนะที่ มันหันโรบใช่ไหมตัวไปตัวนั้นมันก็เราเราต้องขับวัวบ้าเนี่ยโยกลงไปตลอด เออเวลาเดินตะวับมัน แต่บนมันไม่หันหลุมลมไปได้เพิ่น หันหลุม เราโดนกันแล้ว <laughs> โดนมันหันกุนยิงหันรถปั๊บก็ตรงนี้มือ ออกเอาหน้ามายัง วางจะรุดออกมันรอบหนึ่งเวียน แทกไปออกไปแทกไปออกไป ออกมาหนำอย่างอื่นรอบนึงก็ดีไว้รุดออกมันออก ถ้าด้านว่าข้าลบละต้องตั้งมันโอ้ลาวคำดีดีดีจนกระทั่งมาถึงเทเด็กดีเทไปนะต่อลาว บอกมันไม่เกี่ยวเลย มันมันแบบไม่แบบไอ้ล่ะก็เพื่อนนะไอ้เรานี่นะมันเราเราแบบไอ้ อ่าแต่บางคนว่าตักลิตามคนบนนั้นมั้งแล้ววะตามฝั่งนู้นมั้ง มันทำให้ลุกเหมือนกันแต่ว่าเราก็ได้พันนี้เนาะอ่า ห้าสามมัซฮับวาญิบ ฮัมบาลีมาลิกี ฮานาฟีนี่อ่าต้อง อ่ากล่าว บิสมิลลาห์นะขณะเราเฉียดสัตว์ อ่าของมัซฮับเรานี่ชาฟีอีนี่ สุนัต อ่าไม่ว่ากันนะเฉียด ชะรัตว่าให้ ซองเอ็นนั้นให้ขาด เอ็นทางอาหารและก็ทาง ลมทางลมทางอาหารสองเซนนั่นแหละนั่นไม่ อ่าเซนนะเซนใหญ่มันนั่น อ่าสองทางอาหารเซนสองเซนมันขาดหรอก อ่า เราต้องการไม่ขาดหับเราเพื่อกันนั่นอ่าเนาะ การสร้างมาจากนั้นสุนัตอยู่มันว่าสุนัตดอกให้กล่าวบิสมิลลาห์ ในฟาติฮะห์นั่น โบราณต่างสามมัซฮับมันว่าบิสมิลลาห์สุนัตดอกอัน แต่เขาเราวาญิบ อ่าเหมือนกันคัดกันเลยกับเราว่าบิสมิในบิสมิลลาห์ในและสันสุนัตแต่ของมันวาญิบ อ่า ของมันวาญิบของเราสุนัต อ่าเนาะ jangan mas'alatun wallahu a'lam.